สวัสดีแฟนบอลหงแดงทางช่อง Sport Monday ทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม โดยมีหัวข้อข่าวทั้งหมดดังนี้ เจอร์เกนคล็อปนะครับ บอสใหญ่ของพวกเราประกาศว่าจะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกในฤดูกาลหน้า จะได้หรือไม่ได้นั้นต้องมาลุ้นกัน ข่าวต่อไปนะครับ จอร์จเมนเดส เอเย่นคนดังนะครับ ขันอาสาว่าจะพามานูเอล อูการ์เต้นะครับ เข้ามาย้ายซบตักลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าให้ได้ มาต่อกันที่ไมก้าริชาร์ดนะครับ กูรูทางช่องสกายสปอร์ตแนะนำหงแดงลิเวอร์พูลให้คว้าตัวเจมส์วอร์ดพราวส์เข้ามาสู่ทีมนะฮะ เพราะมองว่าเหมาะสมกับการเป็นกองกลางคนใหม่ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ปิดท้ายด้วยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับ อดีตผู้อำนวยการสโมสรลิเวอร์พูลนั้นตกเป็นข่าวว่ากำลังจะเตรียมเข้ารับงานใหม่ที่สโมสรเวสต์แฮม งานนี้เด็กของว่าไงบ้างเอ่ย และนี่คือหัวข้อข่าวทั้งหมดของเราในวันนี้ โดยทีมงานขอเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ เจอร์เกนคล็อปประกาศก้าวพร้อมพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกในฤดูกาลหน้า เจอร์เกนคล็อปนะครับ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้กลับลำความคิดเห็นส่วนตัวอีกครั้ง ด้วยการออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยยืนยันว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆ ที่ลิเวอร์พูลของเขานั้นจะได้รับโอกาสไปเล่นในถ้วยยูโรป้าลีกหลังไม่ได้ไปเล่นในรายการนี้มาเกือบหกปีเต็ม และในตอนนี้ก็มีความชัดเจนออกมาแล้วว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นน่าจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ห้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก หรืออย่างน้อยที่สุดก็จบในอันดับที่หก ซึ่งทั้งสองอันดับนี้ก็การันตีการไปเล่นในถ้วยยูโรป้าลีกในฤดูกาลหน้า และสโมสรไบรตันนั้นก็กำลังเป็นทีมที่ขับเคี่ยวแย่งชิงอันดับที่ห้าแข่งกับลิเวอร์พูล โดยล่าสุดทางด้านของเจอร์เกนคล็อปได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวหลังจบเกมว่า ผมจะไม่ขอพูดอะไรมากนักกับสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลมีฟอร์มการเล่นที่ตกลงไป แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นความรับผิดชอบของทุกคนภายในทีม ไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง แต่สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้ ผมขอชื่นชมนักเตะทุกคนที่สามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ สามประตูต่อศูนย์ มันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆของลิเวอร์พูล และทำให้เรามีสถิติเก็บชัยชนะได้เจ็ดนัดติดต่อกัน และผมก็ขอชื่นชมนักเตะทุกคนภายในทีมที่สามารถพลิกสถานการณ์จนกลับมาเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องได้อีกครั้ง แต่ก่อนที่ทีมของเราจะไปหวังถึงการจบอันดับในตารางคะแนนว่าเราจะจบที่อันดับเท่าไหร่ แต่ในตอนนี้ตัวผมมีความรู้สึกว่าลิเวอร์พูลนั้นจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะอีกสองเกมให้ได้ แล้วเราค่อยมาดูกันว่าเราจะจบอันดับที่เท่าไหร่ของตารางคะแนนและได้ไปเล่นในทั่วยุโรปใบไหนในฤดูกาลหน้า โดยทางเจอร์เก้นคล็อปกล่าวต่อไปว่า ตอนนี้ผมยอมรับว่าผมพร้อมแล้วที่จะพาทีมลิเวอร์พูลลงไปเล่นในถ้วยยูโรป้าลีกในฤดูกาลหน้า มันอาจจะเป็นเรื่องแปลกเล็กน้อยสำหรับทีมของเราที่ได้ไปเล่นในถ้วยลำดับที่สองของยุโรป และเราอาจจะไม่คุ้นชิน เพราะเราไม่เคยลงเล่นในรายการนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และนักเตะบางคนในทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ก็ไม่เคยลงเล่นในรายการนี้แต่อย่างใด แต่ในเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างอยากให้เราเป็นแบบนี้ ดังนั้นตัวของผมก็พร้อมที่จะลงเล่นในถ้วยใบนี้ในฤดูกาลหน้า และมองว่าเป็นอีกรายการที่สำคัญที่เราอยากจะไปได้ไกลจนถึงขั้นการคว้าแชมป์ ดังนั้นผมขอยืนยันว่าลิเวอร์พูลของเรานั้นจะจริงจังกับถ้วยยุโรปใบนี้อย่างแน่นอน และเรามารอดูกันว่าทีมของเรานั้นจะไปได้ไกลถึงขั้นคว้าแชมป์ถ้วยใบนี้ในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ แต่สำหรับผมมองว่าถ้วยยูโรป้าลีกนี้เป็นถ้วยที่เราต้องการเป็นอย่างมาก เพราะผมยังไม่เคยพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการนี้ได้มาก่อน และตอนนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะทำมันได้สำเร็จในฤดูกาลหน้า เจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย จอร์จเมนเดส เอเย่นคนดังขันอาสาพร้อมพามานูเอล อูกาเต้ย้ายซบตักลิเวอร์พูล อัปเดตรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับในดีลการย้ายทีมของมานูเอล อูกาเต้หลังจากห่างหายจากการอัปเดตไปอย่างยาวนานเกือบหนึ่งสัปดาห์เต็ม โดยมีรายงานล่าสุดออกมาว่าในตอนนี้ทางด้านของจอร์จเมนเดส เอเย่นคนดัง ได้เข้ามาช่วยเหลือในดีลการย้ายทีมของมานูเอล อูกาเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้ โดยเอเย่นคนดังรายนี้จะเข้ามาเป็นตัวช่วยประสานและเคลียร์ปัญหาระหว่างตัวนักเตะกับทางด้านของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอน หลังจากที่ต้นสังกัดของนักเตะรายนี้ไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวมานูเอล โอกาเต้ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ รวมไปถึงทางด้านจอร์จเมนเดสนั้นต้องการที่จะเป็นผู้ช่วยอำนวยความสะดวกในการเจรจากับสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเพราะว่าเอเย่นรายนี้มีความสนิทสนมเป็นอย่างดีกับเจ้าหน้าที่ในสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเอง โดยผู้ที่ออกมาให้ข่าวในครั้งนี้ก็คือโรดิโก โรมาโน นักข่าวชาวอาร์เจนตินาที่มีชื่อเสียง ได้ออกมาทวิตข้อความล่าสุดเมื่อวานนี้โดยกล่าวว่า จากข้อมูลที่ผมได้ทราบมาในตอนนี้มานูเอล อูกาเต้นั้นมีความสนใจอย่างจริงจังที่จะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้กำลังติดปัญหานิดหน่อยกับสโมสรต้นสังกัดของเขา นั่นก็เพราะว่าทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เอเย่นส่วนตัวของนักเตะรายนี้ได้เข้าไปคุยกับสโมสรลิเวอร์พูลโดยตรงโดยไม่ผ่านสโมสรนั่นเอง ดังนั้นทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นจึงกำลังเตรียมที่จะระงับไม่ให้มานูเอล อูกาเต้ย้ายออกจากทีมเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง ซึ่งนั่นถือว่าเป็นการทำลายความฝันของนักเตะรายนี้อย่างแท้จริง เพราะมานูเอล อูการ์เต้นั้นมีความใฝ่ฝันที่จะย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกมาเป็นเวลานานแล้ว โดยทางด้านของเว็บไซต์ข่าวสปอร์ตโซนนั้นก็ได้ออกมายืนยันว่าในตอนนี้มานูเอล อูการ์เต้นั้นได้แจ้งกับทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะย้ายออกจากทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอูการ์เต้นั้นได้จอร์จเมนเดสเข้ามารับบทเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวคนใหม่ให้กับตัวของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในตอนนี้เอเย่นต์รายนี้ก็กำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการผลักดันให้มานูเอล อูการ์เต้นั้นได้ย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรลิเวอร์พูลตามที่ตัวของเขานั้นต้องการ ดังนั้นหลายฝ่ายมองว่าเมื่อจอร์จเมนเดสออกโรงผลักดันด้วยตัวเองแบบนี้ เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้สูงขึ้นอีกพอสมควรเลยทีเดียว ไมก้าริชาร์ดเชื่อว่าเจมส์วอร์ดพราวส์เหมาะสมกับการเป็นกองกลางคนใหม่ของลิเวอร์พูล ไมก้าริชาร์ดนะครับ นักข่าวชื่อดังทางช่อง Sky Sports ได้ออกโรงแนะนำไปยังสโมสรลิเวอร์พูลว่าควรที่จะหันไปคว้าตัวเจมส์วอร์ดพราวส์กัปตันทีมเซาท์แฮมป์ตันเข้าสู่ทีมจะเป็นการดีที่สุด หลังจากที่ในตอนนี้เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าสโมสรเซาท์แฮมป์ตันต้นสังกัดของเจมส์วอร์ดพราวส์นั้นได้ล่วงตกชั้นลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางด้านของไมก้าริชาร์ดนั้นก็มองว่าเจมส์วอร์ดพราวส์นั้นดีเกินกว่าที่จะตั้งลงไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ และจากการที่กองกลางกัปตันทีมเซาท์แฮมป์ตันรายนี้มีจุดเด่นในลูกตั้งเตะทำให้น่าจะเข้ามาช่วยเหลือลิเวอร์พูลในการสร้างประตูจากลูกฟรีคิกได้เป็นอย่างดี และเชื่อได้ว่าในฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลจะได้ประตูจากลูกฟรีคิกเพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอน และเท่าที่ตัวของเขานั้นได้สังเกต จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกฟรีคิกน้อยมาก โดยทางด้านของไมก้าริชาร์ดได้พูดถึงความคิดเห็นของเขาในเรื่องนี้ผ่านทาง Daily Mail โดยกล่าวว่า ผมขอแนะนำไปยังสโมสรลิเวอร์พูลว่าควรที่จะตัดสินใจไปคว้าตัวเจมส์วอร์ดพราวส์เข้าสู่ทีมจะเป็นการดีที่สุด และการที่เจมส์มิลเนอร์กำลังจะลาทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ลิเวอร์พูลจะเสริมทัพด้วยเจมส์วอร์ดพราวส์นั่นเพราะตำแหน่งกองกลางของลิเวอร์พูลว่างลงพอดิบพอดี รวมไปถึงค่าเหนื่อยของเจมส์มิลเนอร์ที่รับอยู่กับลิเวอร์พูลนั้น ก็สามารถนำมาจ้างงานเจมส์วอร์ดพราวส์ต่อไปได้ในทันที และผมก็มองว่าการที่ลิเวอร์พูลเสริมทัพด้วยเจมส์ วอร์ด พราวส์นั้นจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแผงกองกลางของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเป็นอย่างมาก และเผลอๆการเสริมทัพด้วยเจมส์ วอร์ด พราวส์นั้นอาจจะดีกว่าการซื้อตัวเมสันเมาท์กองกลางเชลซีเข้าสู่ทีมเสียอีก และไม่ว่าจะมองไปมุมไหน ผมมองว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากๆที่ลิเวอร์พูลจะเสี่ยงที่จะซื้อตัวกองกลางกัปตันทีมเซาท์แฮมป์ตันรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ เพราะผมมองว่าค่าตัวของเจมส์ วอร์ด พราวส์น่าจะถูกลงมากๆและไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ ล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำดังนั้นเจมส์ วอร์ด พราวส์จะทำให้แผงกองกลางของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนผมเชื่อแบบนั้น ไมก้า ริชาร์ดกล่าวทิ้งท้าย ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด อดีตผู้อำนวยการกีฬาสโมสรลิเวอร์พูลกำลังจะได้รับงานใหม่ที่สโมสรเวสต์แฮม สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมดังแห่งกรุงลอนดอน ตกเป็นข่าวว่ากำลังใกล้ได้ตัวไมเคิล เอ็ดเวิร์ด อดีตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลเข้าไปรับหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรเวสต์แฮม หลังมีคำยืนยันออกมาในตอนนี้ว่าทางทีมขุนค้อนนั้นกำลังมีแผนที่จะให้ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเข้ามาดูแลเรื่องแผนงานการซื้อขายนักเตะของทีมในอนาคต รวมไปถึงแผนงานการคว้าตัวนักเตะเยาวชนฝีเท้าดีเข้ามาเป็นกำลังหลักของสโมสร และการซื้อนักเตะโนเนมมาปลุกปั้นให้เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังและขายออกจากทีมเพื่อทำกำไร ซึ่งนั่นคือภารกิจที่ทางสโมสรเวสต์แฮมนั้นได้เตรียมเอาไว้ให้กับทางด้านของไมเคิล เอ็ดเวิร์ด โดยรายงานนี้มาจาก The Guardian สื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษได้ออกมารายงานว่า ไมเคิล เอ็ดเวิร์ด อดีตผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะเข้ารับการเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ให้กับสโมสรเวสต์แฮม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวของเขานั้นตั้งกลายเป็นบุคคลว่างงานมานานนับปี นับตั้งแต่ย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อปีก่อน โดยในตอนนี้ทางสโมสรเวสต์แฮมก็ได้เริ่มต้นกระบวนการทาบทามไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางสโมสรเวสต์แฮมนั้นก็เชื่อมั่นว่าไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนั้นน่าจะตอบรับคำเชิญชวนของพวกเขาในครั้งนี้อย่างแน่นอน เพราะทางเวสต์แฮมรู้ดีว่าตัวของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนั้นกระสันที่จะกลับเข้ามารับงานในวงการฟุตบอลอีกครั้งเป็นเวลานานแล้ว แล้วเพื่อนๆแฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเราล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับกรณีที่ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดนั้นกำลังจะกลายเป็นผู้อำนวยการกีฬาสโมสรคนใหม่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ด และก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆที่สโมสรลิเวอร์พูลนั้นต้องเสียบุคลากรชั้นดีรายนี้ออกจากทีมไป Sport Monday อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ